สวัสดีค่ะ ที่นี่เซียงกงนครปฐมนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะติดเครื่อง หก ดี สิบหก เทอร์โบ เครื่องพร้อมหม้อน้ำอินเตอร์ครบเซตเลยนะคะ สองร้อยหกสิบ แรงม้า คลัตช์สิบห้า นิ้วนะคะ ปั๊มลมใหญ่ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ หก ดี สิบหก เทอร์โบนะคะ เครื่องพร้อมหม้อน้ำอินเตอร์ ปั๊มลมใหญ่นะคะ คลัตช์สิบห้า นิ้ว เครื่องพร้อมเอกสารอินวอยซ์เรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาฟังเสียงเครื่องจริงหน้าร้านได้อีกรอบเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูปั๊มลมว่าปั๊มลมใหญ่จริงๆ